อสังหาริมทรัพย์ก็อยู่ได้โดยผู้ซื้อหนี้ครัวเรือนก็สูงถูกปฏิเสธจากแบงก์ก็สูง
ใช่ครับ
นะครับและสิ่งสำคัญในขณะนี้ก็คือว่าบ้านที่ราคาที่เขาพอจะเอื้อมถึงจับต้องได้กลับไม่มีในตลาดให้เขาเลือก
ไม่มี ซึ่งจะแก้ยากนะครับ
แก้ยากด้วย
เพราะว่าถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันจะต้องกลายเป็นรัฐสวัสดิการหมด
อ่า
ก็คือรัฐต้องทำบ้านราคาพิเศษ เพื่อให้ประชาชนซื้อรัฐต้อง subsidize ไม่งั้นมีบ้านไม่ได้
ต่อไปจะเป็นอย่างนี้เหรอครับ
ถ้า K-shape ล่างมันยังไปเรื่อยๆนะครับ
มันไปอย่างนี้อีกอ่ะ
มันไม่อย่างนี้เสร็จเลยนะครับ
โอ้เหรอโอ
ใน้เมื่อ developer เนี่ยทำบ้านถูกขายไม่ได้
อ่า
ก็แบงก์ก็ไม่รับสินเชื่อรายย่อย
ใช่
ขายไปก็โอนไม่ได้
ครับ
ขอกู้ทำโปรเจกต์ก็ไม่ให้เขาไปทำของแพงกัน
ใช่ครับ ก็คือหนีขึ้นไปทำบ้านคนรวยเลย
ไปทำขาบนของเค
อ่าครับ
อ้าวแล้วทีนี้ข้างล่างก็ถูกทิ้งเลยครับ
โอ้โห
บ้านก็จะแพงมีแต่บ้านแพงๆ
อืม
บ้านเดี่ยวต่ำ10 ล้านอาจจะหาไม่ได้ภายใน5 ปีข้างหน้า
อาจจะไม่มีแล้วนะครับ 10ล้านใน 5ปีนะอ่า
ในกรุงเทพปริมณฑล นะครับ
อ่า
ที่ดินมันไม่ได้หยุดขึ้นนี่ครับ
จริง
ใช่ไหมครับค่าก่อสร้างมันไม่ได้หยุดขึ้น
อืม ครับ
ปัญหาวิกฤตพลังงานมันก็ทำให้วัสดุก่อสร้างแพงขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
แต่ทุกวันนี้ ไม่มีใครบ่น
อืม
เพราะทุกคนเนี่ย เปลี่ยนวัสดุก่อสร้าง ทดแทนไปเรื่อยๆแล้วก็บ้านก็ปรับราคาขึ้นทีละนิด
อ๋อ
เพราะมันขายไม่ได้ไงครับ
อ๋อ
แล้วถึงวันที่มันขายได้เขาก็ไปขายของแพงทุกอย่างก็แพงหมด
อืม ครับ